บังยี Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะฮะใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยสามารถที่จะติดตามได้นะครับ เนื่องจาก ช่องบังเนี่ยมาให้ความรู้เกี่ยวกับของโบราณเงินโบราณต่างๆ เกือบทุกวันนะครับ อาจจะไม่ทุกวันแต่ก็เกือบทุกวันนะซึ่ง นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมบอกเนี่ย มันอาจจะมีคือบางคลิปอาจจะผิดหวังบ้าง เพราะว่าเฮ้ยอุตส่าห์ดูที่อื่นราคาเป็นแสน แต่พอมาดูช่องบังแล้วเอ้าทำไมบอกราคาไม่คือผมเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะครับ ถ้ามันมีราคาแพง ผมก็บอกว่าแพงนะ ดังนั้นช่องผมเนี่ยจะมีหลายราคามากนะจะมีหลายแบบ ไม่ใช่แบบจะมาไม่ใช่นำเสนอแต่เหรียญหรือว่าของโบราณที่มีราคาหลักแสนอย่างเดียว ที่มีราคา1 บาท5 บาท10 บาท ผมก็บอกดังนั้นอาจจะมีผิดหวังบ้างนะครับผม เพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาในเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ถ้าเป็นภาษานักสะสมนะ จะเรียกว่าเหรียญตราแผ่นดินนะครับผม ตราแผ่นดินนะ ตราแผ่นดินพ.ศ. 2525 ซึ่งอายุประมาณ 60 ปีนะเหรียญนี้มีอายุ 60 ปีนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินแบบนี้นะครับผม ซึ่งข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ เหรียญนี้นะครับผมฟังดีๆนะครับ ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมา ถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาคือช่องผมเลยนะเหรียญนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่บล็อกตรงยอยักษ์คือเหรียญแบบเนี้ย ราคาหลักสิบเองนะฮะ อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาเลยนะครับผม ราคาไม่เกิน10 บาท นะฮะเหรียญแบบนี้ไม่เกิน10 บาท อันนี้ใครที่อยากจะได้ข้อมูลจริงๆอ่ะที่แบบพูดไม่ได้ปั่นกระแสนี่คือช่องผมเลยนะซึ่งถามว่าทำไมผมถึงพูดตรงไปตรงมานะเป็นเพราะว่าผมอยากจะให้ความรู้แบบความรู้จริงๆอ่ะบางคนแบบอยากได้ความรู้จริงๆเข้ามาใน YouTube คือที่มาที่ไปเนี่ยเป็นเพราะผมนะ ผมคือพอเวลาผมอยากได้ข้อมูลอะไรสักอย่างแล้วผมเข้าไปดูใน YouTube คือบางคลิปเนี่ยดูเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจนะว่าตกลงมันคือยังไงนะฮะผมก็เลยตั้งใจว่าเอาผมเป็นคนที่อยากจะให้ความรู้จริงๆนะเหรียญนี้สรุปแล้วไม่เกิน10 บาทครับผมเหรียญนี้โดยสรุปแล้วไม่เกิน10 บาทนะครับ ซึ่งถามว่า พูดแบบ พูดบอกว่าราคาถูกๆนี้หวังซื้อใช่ไหมไม่ครับรุ่นนี้ผมไม่ซื้อด้วยนะครับเพราะว่ามันราคามันไม่ค่อยแพงดังนั้นผมอยากจะแบบพูดตรงไปตรงมานะใครที่ชอบข้อมูลที่ตรงไปตรงมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมด้วยนะฮะผมจะมาบอก เหรียญนะเรื่อยๆเลยนะครับผมแบบตรงไปตรงมานะสรุปแล้วเหรียญนี้นะครับ บล็อกนี้นะครับราคาไม่เกิน10 บาทครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม